ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะได้รับรางวัล
ก็ ดีใจครับดีใจแล้วก็ผมว่าทุกๆครั้งที่เรา มาร่วมงานประกาศรางวัลแล้วเราได้รับรางวัลอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันสร้างกำลังใจให้กับเราเสมออะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่มัน มีคุณค่ากับเราเสมออะไรเงี้ยรวมถึงผมว่างาน Guitar Mag ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นงานของคนดนตรีแล้วก็ค่อนข้าง พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในตัวของผมเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันหายเหนื่อยไหมกับการที่เราแบบว่าลงแรงลงเหนื่อยในการทำเพลง
ก็จริงๆผมว่า จริงๆผมก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ผมทำเพลงแล้วผมปล่อยออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนที่ฟังมีคนที่ให้กำลังใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็มีวิธีการสื่อสารกันหลายช่องทางอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบ feedback คอมเมนต์หรือต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้ว แค่มีคนฟังมันผมก็หายเหนื่อยอยู่แล้วนะแต่หมายถึงว่าผมว่ารางวัลนี้มันเป็นโบนัสแล้วกันเป็นโบนัสของ แรงขับเคลื่อนในการทำเพลงอะไรเงี้ยครับ
พอมันมีรางวัลการันตีเรายิ่งต้องมีแรงขับเคลื่อนในการทำเพลงไหมคะเหมือนที่บิวกิ้นบอกว่าเออมันต้องมีแรงขับเคลื่อนนะ
ก็จริงๆผมว่าก็ส่วนหนึ่งหมายว่าผมว่าพอเราได้รางวัลเราก็รู้สึกว่ามันก็สร้างกำลังใจให้เราสร้างแรงขับเคลื่อนให้เราแต่หมายถึงว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราก็ต้องเต็มที่แล้วก็ตอบแทนคนที่ให้คุณค่ากับงานเราอย่าให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้คุณค่ามันไม่ได้มีคุณค่าอย่างที่เขาให้คุณค่าจริงๆอะไรเงี้ย
นี่เราอยากฝากบอกอะไรแฟนเพลงที่เขาติดตามเราจนเฮ้ยเรามาถึงแบบจุดที่เราได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากขอบคุณทุกคนมากหมายถึงว่าผมดีใจแล้วผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าด้วยรางวัลจริงๆแล้ว Star Single Hits มันเป็นรางวัลที่ มันคือการก้าวข้ามผ่านการเป็นนักแสดงแล้วสร้างภาพของการเป็นศิลปินที่ทำให้คน เชื่อแล้วก็ให้คุณค่ากับมันจริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามัน มีข้อจำกัดหลายๆอย่างมันมีกำแพงหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่า มันก็เป็นสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเรามันก็อยู่ในใจเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในวันนี้ผมว่ามันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจกับมันมากขึ้นแล้วมันทำให้เราก้าวข้ามบางอย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ณวันนี้สำหรับตัวกิ้นเองอะค่ะมันปลดล็อกความคิดที่กิ้นเคยบอกว่ามันอยากพิสูจน์ว่าการเป็นนักแสดงก้าวมาเป็นนักร้องของกิ้นเองนะวันนี้เราได้รางวัลการันตีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันปลดล็อกในความคิดของเราที่เราเคยอยากจะก้าวผ่านมันมาให้ได้ไหมคะ
ก็จริงๆผมว่ามันจริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างปลดล็อกไปมากๆแล้วนะแบบว่าด้วย อะไรหลายๆอย่างที่มันก็ทำให้ความรู้สึกของเรามันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า แอร์หยด
น้ำหยด
อ๋อแอร์หยดฮะ
กิ้นขยับหน่อยก็ได้
อ๋อได้ครับ
ได้
อ๋อ
อันนั้นใกล้ไป
ครับก็จริงๆผมว่าหมายถึงว่า คำถามคืออะไรครับ
ปลดล็อกปลดล็อก
ปลดล็อกผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่าที่ผ่านมาด้วยอย่างที่ผมบอกว่า feedback หรือว่าการที่เราได้ไปเจอคนการที่เราได้ไปอ่านคอมเมนต์หรือว่าได้ดู feedback อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างปลดล็อกเราไปมากๆแล้วแหละจริงๆแล้วผมเคยบอกว่าจริงๆผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ mind กับสิ่งนี้แล้วแต่หมายถึงว่าวันหนึ่งที่เราได้รางวัลผมว่ามันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะแล้วมันก็ช่วย ช่วยเสริม การก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างที่มันอาจจะยังมีอะไรติดค้างอยู่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
แบบนี้มันต้องปล่อยเพลงขึ้นมาแบบเยอะให้มันถี่ขึ้นเรื่อยๆไหมคะเพราะว่าคนรอฟังเพลงเราเยอะ
ก็จริงๆผมก็ปล่อยแบบถี่อยู่เหมือนกันนะก็ปล่อยแบบเรื่อยๆนะก็จริงๆแล้ว ก็ขายเลยแล้วกันนะสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะมีเพลง นะขายเลยนะจริงๆชื่อเพลงก็ปล่อยไปแล้วนะครับก็เป็นเพลงสุดท้ายใน EP นะ Love Apprentice นะก็จะปิด EP สิ้นเดือนนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามแล้วก็ชื่นชอบนะเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็รักมันมากๆแล้วผมก็ตั้งใจสร้างทำเพลงเพลงนี้มากๆเหมือนกัน
สำหรับกินเพลงนี้มันเป็นรสชาติไหน
เพลงใหม่
มันเป็นรสชาติอบอุ่นครับ
อืม
อบอุ่นผมว่าจริงๆแล้ว5เพลงที่ผ่านมามันก็จะมี รสชาติที่ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าอบอุ่นเนี่ยยังไม่มีอบอุ่นมันจะไม่ได้อบอุ่นแบบ
อา
Mr. Everything ด้วยนะมันจะอบอุ่นแบบ โรแมนติกแบบอมยิ้ม ไม่ได้แบบยิ้มทะลักแต่ว่าเราอมยิ้มแล้วมันอิ่มใจ
อืม มันคือเพลงช้าถูกไหมกิน
อ่า
อา อา
<laughs> พี่หลอกถามผมงี้ได้ไงเนี่ยเป็นเพลงไม่เร็วแล้วกันแต่หมายถึงว่าจะ
อา
ช้าหรือว่าจะมีเดียมอะไรแค่ไหนก็เดี๋ยวรอดู
กินใส่ความเป็นตัวเองลงไปเยอะไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็ จุดเริ่มต้นมันก็มา 100% นะครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วเรื่องราวหรือว่าประเด็นที่เราจะเล่าอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งที่มันถูก execute มันคือการที่เรา ไปหาโปรดิวเซอร์แล้วให้เขา ร้อยมันออกเป็นเนื้อร้องทำนองที่มันสวยงามแล้ว support เรื่องราวที่เราจะเล่ามากกว่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ ลงไปกำกับลงไปควบคุมในทุกขั้นตอนร่วมกับโปรดิวเซอร์กับ Executive Producer ก็คือพี่เบลอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงคะการทำงานที่แบบว่าค่อนข้างลงไปเต็มตัวนี่สนุกมากน้อยขนาดไหน
ก็สนุกนะครับสนุกแล้วก็ผมว่ายิ่งทำ ยิ่งเราได้ทำเราจะยิ่งเห็นว่าองค์ประกอบของมันมีอะไรบ้างแล้วเราจะยิ่งอยากลงไป ทำให้มันเป็นอย่างที่เราเห็นมากขึ้นว่าเราสามารถมีอะไรที่เราปรับได้มีอะไรที่เราสามารถ ควบคุมมันได้อะไรเงี้ยผมว่ามันคือความสนุกตรงนั้นมากกว่าที่ มันไม่ได้มีแค่เนื้อร้องทำนองเรียบเรียงแต่หมายถึงว่าการมองฟังก์ชันหรือว่า arrangement อะไรต่างๆทุกอย่างมันคือรายละเอียด
<laughs> เออต่อ เออ เออ เขาชื่นชมเขาชื่นชม
ผมว่าทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างมันคือรายละเอียดของเพลงที่ผมว่าอะไรที่เราอยากจะทำให้มัน เป็นสิ่งที่ support เรื่องราวที่อยากจะทำได้มากที่สุดผมว่าเราก็อยากจะทำ
จริงๆมันตื่นเต้นทุกครั้งไหมคะเวลาเราแบบปล่อยเพลงทีเราต้องเฝ้าหน้าจอ social ไหมว่าเฮ้ย feedback จากคนฟังมันเป็นยังไง
ทุกครั้งครับทุกครั้งผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ ไม่ว่าเราจะปล่อยเพลงมากี่เพลงนะผมว่าทุกเพลงมันก็จะมี เรื่องราวที่ไม่เหมือนกันมีองค์ประกอบอื่นๆที่ไม่เหมือนกันแล้วผมก็ไม่หมายความว่า ทุกวันนี้เราไม่มีทางรู้เลยว่าเพลงไหนจะทำงานเพลงไหนจะไม่ทำงานอะไรเงี้ยทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องของ อ๋อ
อ่ะ
ว่าเพลงไหนมันจะทำงานแล้วมันแบบ จะโดนใจคนมากกว่าอะไรเงี้ยไม่รู้เราไม่รู้เลยว่าเพลงไหนจะแบบ จะเป็นยังไงหลังจากที่ปล่อยไปอะไรเงี้ย
แต่หลายๆเพลงของกินก็กลายเป็นความสุขของแฟนๆตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจนะดีใจนะอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราทำเพลงอะ คุณค่าของมันมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของงาน หรือความสำเร็จในเชิงการทำงานนะแต่หมายถึงว่าผมว่าเราในฐานะศิลปินอะเราเล่าเรื่องราวของเราเราเล่าชีวิตส่วนหนึ่งของเรา ผ่านวิธีการของเรา สะท้อนตัวตนของเราอะไรอย่างเงี้ยผมว่าการที่ เราทำสิ่งนี้ออกไปแล้วมันมีคุณค่ากับคนน่ะมันก็มีคุณค่ากับเราด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้างั้นเพลงล่าสุดนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรแทนความรู้สึกกินได้ไหมใน part ของการอยาก
จริงๆทุกเพลงก็แทนความรู้สึกของผมอยู่แล้วเพลงนี้ก็ แทนความรู้สึกของผมเหมือนกันผมว่ายิ่งอย่างที่ผมบอกว่ายิ่งเราทำงานเราจะยิ่งลงไปเห็นรายละเอียดหรือองค์ประกอบของเพลงมากขึ้นแล้วเราก็จะสนุกกับมันแล้วก็รู้สึกว่าได้ลงไป หยิบจับอะไรที่เราไม่เคยได้หยิบจับมาก่อนหรือว่าไม่รู้ว่ามันมีส่วนนี้อยู่ในเพลงมาก่อนอะไร
วันนี้บิวกิ้นในฐานะศิลปินเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ก็จริงๆผม ก็โตขึ้นไปอีกวันนะครับ จากเมื่อวาน
จากเมื่อวาน
<laughs> ก็โต
จากมองภาพแรกที่เราแบบเป็นศิลปินกับเพลงแรกจนมาถึงเพลงนี้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นระดับไหน
ครับ ครับ ก็จริงๆผมว่าจากวันแรกมันก็คือ เราร้องอย่างเดียวอะเรามาถึงเราร้องเพลงประกอบละครเรามีหน้าที่ร้องเล่าเรื่องราวของละครที่ช่วย support เรื่องราวของละครเนาะแต่หมายถึงว่าพอเราก้าวข้าม part ที่มันอาจจะ involve กับตัวละครมากขึ้นเราก็อาจจะเข้าใจเพลงแล้วก็ตีความความรู้สึกของเพลงมากขึ้นจนไปถึงวันที่เราเล่าเรื่องราวของเราแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่มันเกาะติดกับตัวละครแล้วผมว่ามันก็ ทำให้เราได้เรียนรู้องค์ประกอบอื่นๆการวิธีการคิดประเด็นที่จะเล่าหรือว่าการกลั่นประเด็นออกมาหรือว่าวิธีการหรือประเด็นแบบไหนเหมาะกับวิธีการเล่าแบบไหนเพลงแบบไหนหรือแม้กระทั่งเพลงแบบไหนที่เราชอบอีกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างแบบเปิดกว้างมากๆอะไรเงี้ยยิ่งเราได้ไปเจออะไรใหม่ๆมากขึ้นยิ่งเราได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นที่เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นมันก็ทำให้เรา รู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วกันครับ
มีโอกาสแต่งเพลงเองไหมคะบิวกิ้น
ก็จริงๆลองอยู่นะครับลองอยู่
อืม
ขายพี่เบลไปหลายเพลงเลยครับ
อ่า
พี่เบลก็ส่ายหน้าอย่างงี้
<laughs>
บอกว่า ไม่ได้ว่ะกิน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวก็มีอะไรชี้แจงเดินเข้ามาชี้แจงได้นะฮะ
พี่เบลยืนขำอยู่นะพี่บอกว่าได้อยู่นะ มีได้บ้างพี่เบลบอกได้บ้างพี่เบลบอกได้บ้าง
มีได้บ้างแต่ว่ามันยัง <laughs> มันยังไม่สมบูรณ์
แต่ต้องเคาะนิดหน่อยตบๆนิดนึง
ใช่ อะไรเงี้ยมันก็มีความแบบพูดว่าไงอะเห็นเพลงผมว่ามันต้อง ใช้แบบ จูนตัวเองอยู่ในแบบอารมณ์ศิลปินนิดนึงอะไรเงี้ยแบบลดเหตุผลลงใช้ความรู้สึกมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นช่วงเวลาแล้วกันคิดว่าอนาคตก็อยากจะลองทำแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามครับ
เป็นกำลังใจให้เนาะ
ขอบคุณมากครับ
ในวันนี้กินอยากขอบคุณใครบ้างหรืออยากขอบคุณตัวเองก็ได้
ก็จริงๆผมว่าหลักๆเลยคือผมต้องขอบคุณ คนฟังแหละหมายถึงว่าผมว่าเพลงที่มันมีคุณค่าหรือเพลงที่มัน ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้อะมันเกิดจากการที่คน รักแล้วก็ ปล่อยตัวเองให้ มี bonding อะไรบางอย่างกับเพลงเนาะหมายความว่าเอาตัวเอง มีบางส่วนของเพลงที่มันอาจจะลิงก์กับตัวเราที่เราสามารถ relate กับความรู้สึกนั้นได้หรือว่าอาจจะเป็นแค่ดนตรีก็ได้หรือว่าองค์ประกอบใดสักองค์ประกอบหนึ่งของเพลงอะไรเงี้ยผมขอบคุณทุกคนมากกว่า ที่ให้คุณค่าเนาะแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ ปล่อยให้เพลงเพลงนี้เข้าไปอยู่ ในใจของคนเลยเงี้ยผมว่ามันก็แล้วก็ขอบคุณทาง ทีมงานทุกๆคนนะหมายถึงว่าตั้งแต่คนที่จุดประกายผมแล้วก็บ่มเพาะผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่นาดาวมิวสิกเนาะแล้วก็ตอนที่ผม ตอนนี้ออกมาทำค่ายเองอะไรเงี้ยก็ทำกับพี่เบลสุพลรวมถึงจริงๆแล้วผมก็มีทีมงานที่ตามมาจากนาดาวมิวสิกมากมายแล้วก็มีทีมงานใหม่ๆมากมายเงี้ยหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ทำงานด้วยใจจริงๆผมว่าผมก็ดีใจแล้วผมก็ประทับใจหมายถึงว่างานตรงนี้ที่มันประสบความสำเร็จหรือว่าตัวผมเองอะไรเงี้ยมันถูก ผลักดันด้วยคนอีกมากมายไม่ว่าจะแบบผลักด้วยแรงเยอะแรงน้อยแบบมีส่วนร่วมมากส่วนร่วมน้อยอะไรเงี้ยก็จริงๆผมว่า ผมให้เครดิตกับคนเบื้องหลังแล้วกันคนที่ทำเพลงเพลงนี้อยู่ก็ทุกๆคนที่รู้ว่าทำเพลงนี้อยู่ผมว่าผมขอบคุณนะขอบคุณตรงนี้เลยแล้วก็นี่คือความสำเร็จของเราแล้วกันครับ
พี่ขอถามนิดนึงวันเกิดพีพีค่ะ ให้กล่องแดง
ฮะ
เป็นไงเอ่ย
ฮะ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรกันหรือเปล่า
เออ
เอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ฮะ
ตรงนี้ก่อนเขาขอไว้หรือเปล่าคะหรือเราตั้งใจซื้อให้เองกล่อง
เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้
อะไรนะฮะ
แดง
กองแดง7 ปีของเรา
ก็เป็นประเพณีนะทุกปีที่หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นวันเกิดใครเราก็ต้องเป็นวันที่เราจะต้อง มาพบปะเจอหน้ากันแล้วก็เป็นวันพิเศษของผมและของเขาแล้วกัน
อันนี้เราเขา request หรือว่าเราตั้งใจให้เองคะ
ไม่ได้ request ครับไม่ได้ request ผมว่าจริงๆแล้ว
แต่รู้ว่าเขาชอบ
ก็ผมก็ไม่รู้หรอกผมอยากให้แล้วผมก็ให้อะหมายถึงว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เขาชอบนะ
ก็ไม่รู้ต้องไปถามเขาดูว่าเขาชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวฝากป้าบีไปถามป้าบีนิชาอุทัยรับทองนะเดี๋ยวฝากป้าบีไปถาม
ได้เราว่าเราวางแผนนานไหมคะวันนั้น
ก็จริงๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมแบบยุ่งมากเลยผมกลับมาจากเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมแล้วผมก็ ไปอิมแพคแล้วผมก็ข้ามไปนั่งเลกลับมาแล้วผมก็ดิ่งไปอะไรเงี้ยจริงๆ ก็ต้องเตรียมการมาก่อนเพราะไม่งั้นแบบช่วงนั้นอัดๆเราก็จะไม่ได้ก็มีคิดมาก่อนอะไรเงี้ยคิดมาก่อน
ถึงเราจะยุ่งแต่ก็ต้องแบ่งเวลาแบบให้เขาเนาะ
ก็ต้องแบ่งเวลาต้องแบ่งเวลาผมว่าจริงๆแล้ว เราต้องทำเวลาเราทำงานเยอะก็จริงแต่ว่าเราอย่าลืม คุณค่าของความสัมพันธ์นะหมายถึงว่าไม่ใช่แค่กับพีพีนะผมว่ากับทุกๆคนอะไรเงี้ยอย่าให้งานหรือว่า ความสำเร็จหรืออะไรมันมาบังคุณค่าของความสัมพันธ์หรือว่าการเดินทางก่อนที่เราจะไปถึงปลายทางผมว่าตรงนั้นมันสำคัญแล้วมันก็สวยงามกว่า
มีอะไรอยาก Happy Birthday พีพีไหมอวยพรนิดนึง
โอ๊ยผมเขียนการ์ดไปแล้วครับผมเขียนการ์ดไปแล้วแล้วผมก็ไป
อ่า
บอกเขาต่อหน้าแล้วก็ รู้กันรู้กันครับ
อ่ะ
อ่าโอเคค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณมากครับ